สถานีต่อไป
จอมเลียนแบบ เป็นเรื่องราวของสาวมหาลัยคนหนึ่งที่ชื่อ ฮารุ ที่เพิ่งจะเสร็จพิธีปฐมนิเทศการศึกษา ฮารุเพิ่งรู้ตัวว่ายูคาริเพื่อนสนิทสมัยเด็กของเธอก็เข้าเรียนที่เดียวกันกับเธอด้วยเพราะยูคาริเข้ามาทักเธอและบอกว่าตอนแรกเธอก็จะไม่ได้เรียนที่นี่เพราะว่าเธอนั้นเป็นแค่ตัวสำรองแต่อยู่ดีๆเหมือนตัวจริงจะถูกยกเลิกไปเธอจึงได้เข้ามาเรียนที่นี่ ฮารุบอกว่าเธอน่าจะบอกฉันก่อนนะ ยูคาริเลยบอกว่าเธอก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าเธอนั้นจะได้เลื่อนมาเป็นตัวจริงกระทันหันแบบนี้ และอีกอย่างเธอก็อยากจะทำเซอร์ไพรส์ฮารุด้วยเธอนั้นดีใจมากที่เราจะได้กลับมาเป็นเหมือนแต่ก่อน แล้วความทรงจำในอดีตของฮารุและยูคาริก็ได้ผุดขึ้นมา เธอนั้นจำได้ว่ายูคารินั้นชอบเลียนแบบเธอมาตั้งแต่เด็กๆเพราะถึงอย่างนั้นไม่ว่าฮารุจะทำอะไรหรือมีอะไรยูคาริก็ต้องมีเหมือนเธอมาโดยตลอด ในตอนประถมฮารุที่เพิ่งได้กระโปรงตัวใหม่มาและพอยูคาริได้เห็นเธอก็จะขอร้องให้แม่ของเธอซื้อกระโปรงแบบเดียวกันกับฮารุให้ และในตอนมัธยมไม่ว่าจะเป็นโบหรือกระเป๋าหรือกิจกรรมอะไรเราก็จะทำมันด้วยกันเสมอ แม้แต่แฟนของฮารุยูคาริก็ยังมาแอบชอบเหมือนกันอีก จนเธอนั้นรู้สึกว่าไม่ว่าตัวเองจะทำอะไรยูคาริก็จะเลียนแบบเธอทุกครั้ง จนมีอยู่วันหนึ่งที่ทั้งคู่ได้ไปนั่งกินกันในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง พอยูคาริเห็นนาฬิกาใหม่ของฮารุเธอก็บอกว่านาฬิกาสวยจังซึ่งเธอก็บอกว่าเธอก็อยากได้นาฬิกาใหม่อยู่พอดีแล้วก็จะซื้อแบบเดียวกันกับฮารุด้วย อีกทั้งยังถามว่าฮารุเข้าเรียนวิชาอะไรและชมรมล่ะอยู่ชมรมไหนซึ่งเธอก็จะไปเข้าร่วมด้วยรวมถึงงานพิเศษล่ะฮารุทำงานอะไรแนะนำฉันหน่อยฉันก็จะไปทำด้วย ยูคาริได้แสดงความรู้สึกอย่างชัดเจนว่าถ้าฮารุทำอะไรยูคาริก็จะทำตามด้วย
もうやめて。
จนฮารุรู้สึกรำคาญจนต้องลุกขึ้นตวาดยูคาริและขอร้องให้ยูคาริหยุดเลียนแบบเธอสักทีหัดคิดเองซะบ้างเพราะเธอกับยูคารินั้นไม่ได้เหมือนกันไปซะทุกเรื่องแล้วทำไมถึงอยากจะเป็นเธออยู่ตลอดเวลาเลิกเลียนแบบทุกอย่างที่เธอทำได้แล้ว พอสิ้นประโยคนั้นยูคาริก็ได้ร้องไห้และบอกว่าฮารุนั้นไม่เคยใจร้ายแบบนี้ ฮารุจึงได้บอกเธอว่าเธอแค่เป็นห่วงยูคาริในอนาคตที่จะไม่คิดอะไรแตกต่างออกไปจากเธอเท่านั้น และอยู่มหาลัยเดียวกันเรียนวิชาเดียวกันมันดียังไงยูคาริไม่มีความฝันเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองบ้างเลยเหรอ แล้วยูคาริก็ได้บอกว่าฮารุพูดเรื่องอะไรเพราะความฝันเกี่ยวกับอนาคตของเธอก็คือการเป็นครูยังไงล่ะซึ่งการเป็นครูของยูคาริก็เป็นความฝันที่เลียนแบบมาจากฮารุอีกเช่นเคย แล้วอยู่ดีๆยูคาริก็เริ่มมีท่าทีที่แปลกๆและน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับพูดออกมาว่าความฝันทุกอย่างของเธอก็เหมือนฮารุนั่นแหละ จนฮารุนั้นต้องยอมและบอกว่าก็ได้เราจะกลับไปทำอะไรทุกอย่างด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนเราจะได้เหมือนกันตลอดไปยังไงล่ะ ยูคาริจึงดีใจมากที่ฮารุพูดแบบนั้น และบอกว่างั้นเธอขอตัวกลับก่อนนะ และในขณะที่ยูคาริกำลังจะข้ามทางม้าลายเพื่อเดินกลับบ้าน อยู่ดีๆเธอก็เลือกที่จะเดินไปกลางถนนในขณะที่ไฟจราจรนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว ซึ่งจังหวะนั้น ก็มีรถยนต์ที่ขับมาด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้ามาชนเธอเข้าอย่างจังจนเธอนั้นเสียชีวิตคาที่ แล้วเรื่องทุกอย่างก็ถูกเฉลยด้วยน้ำเสียงของฮารุที่ว่าเหตุผลที่ยูคาริได้เลื่อนขั้นจากตัวสำรองมาเป็นตัวจริงนั้นนั่นเป็นเพราะว่าตัวจริงก็คือฮารุที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วเพราะเธอนั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ที่วันนี้ยูคารินั้นก็ได้เลียนแบบเธอเช่นเคย เงาของหญิงสาว เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังรอสามีกลับบ้าน พอสามีเธอกลับมาถึง เธอก็บ่นเขาเพราะว่าได้กลิ่นแอลกอฮอล์ที่ฟุ้งออกมาในขณะที่สามีเธอกำลังพูดพร่ำไปเรื่อยเพราะยังมีอาการมึนเมาค้างอยู่และพอเธอได้มาดูที่เสื้อสูทของเขาเธอก็ได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง แล้วสักพักสามีเธอจึงได้ขอตัวไปอาบน้ำแล้วหลักฐานชิ้นที่สองก็ได้ปรากฏที่เสื้อของสามีเธอเห็นเป็นรอยลิปสติกที่ชัดเจน แถมยังมีเศษเล็บของผู้หญิงติดมาด้วย พอเธอได้เห็นดังนั้นเธอจึงเริ่มมั่นใจแล้วว่าสามีของเธอนั้นนอกใจเธออยู่จริงๆเพราะเขานั้นกลับบ้านดึกเป็นประจำแถมวันหยุดก็ไม่เคยจะอยู่บ้าน แล้วเขาคงคิดว่าเธอนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยสินะ แล้วพอหลักฐานมันคาหนังคาเขาแบบนี้แล้วเธอคิดว่าคราวนี้เขาคงจะหาข้ออ้างไม่ได้อีกแล้ว ขณะนั้น เสียงมือถือของสามีก็ได้ดังขึ้นซึ่งเป็นเสียงสั่นเมื่อมีอีเมลเข้ามา พอเธอหยิบมันขึ้นมาดูเธอก็เห็นอีเมลหลายฉบับที่มาจากผู้หญิงที่ชื่อริเอะ เธอจึงกดเข้าไปอ่านฉบับหนึ่งซึ่งมีข้อความว่าฉันจะอยู่ข้างคุณตลอดไปพอเธอเห็นดังนั้นเธอจึงเกิดความโมโหขึ้นมาในทันที และสงสัยว่ายายริเอะนี่มันใครกัน แล้วจู่ๆเธอก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบและเห็นเงาอะไรบางอย่างปรากฏขึ้นด้านหลังของเธอแล้วก็หายไป พอสามีเธอนั้นอาบน้ำเสร็จ เขาบอกว่าเธอน่าจะกลับไปนอนพักผ่อนได้แล้วนะเธอจึงรีบถามเขาไปในทันทีว่าริเอะนั้นเป็นใครกัน สามีเธอทำหน้างงๆพยายามนึกว่าใครคือริเอะจนภรรยาบอกว่าเธอได้เห็นข้อความที่ส่งมาที่อีเมลของเขาทั้งหมดแล้ว แล้วสามีเธอก็ได้ฉุกคิดขึ้นได้และบอกกับเธอว่าอีเมลพวกนั้นมันเป็นสแปมทั้งนั้นและโดนส่งมาเป็นประจำแต่ภรรยาก็ไม่ยอมเชื่อและพยายามเค้นให้สามีนั้นยอมรับ ทันใดนั้น อยู่ดีๆเธอก็ได้ยินเสียงเงาผีที่กำลังกระซิบบอกรักสามีเธอว่าฉันจะอยู่กับคุณอยู่กับคุณคนเดียวในขณะที่สามีเธอกำลังแก้ต่างว่าเขาไม่มีวันที่จะนอกใจเธอและบอกว่าเขาไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นเลยจริงๆฝ่ายภรรยาก็กำลังช็อกที่ได้เห็นเงาผีหลายเงากำลังคลอเคลียสามีของเธออยู่ แล้วพอเธอเหลือบไปมองยังกระจกที่อยู่ข้างๆก็ดูเหมือนว่าสามีของเธอกำลังให้ความสนใจกับเงาผีผู้หญิงพวกนั้นอยู่ทั้งๆที่พูดคุยอยู่กับเธอ และแล้วเธอก็ได้เห็นเงาผีทั้งหมดที่กำลังห้อมล้อมตัวสามีของเธออยู่ จู่ๆสามีเธอก็ได้พูดออกมาว่าถ้าเธอนั้นเป็นกังวลมากนักทำไมไม่มาอยู่ข้างๆผมซะเลยเหมือนเขาจะบอกเป็นนัยๆว่าอยากจะมาติดตามเขาตลอดไปแบบเงาผีเหล่านั้นไหมล่ะราวกับว่าเขานั้นได้เคยฆ่าคนที่รักแล้วสะกดวิญญาณให้พวกเธอนั้นมาเป็นทาสรับใช้หรือเงาตามตัวเขาไปตลอด ท่านผู้กลับมา เป็นเรื่องราวของสาวมัธยมปลายคนหนึ่งที่ชื่อยูกะที่เพิ่งถูกบอกเลิกจากแฟนหนุ่ม แต่ทว่าคนที่แย่งแฟนเธอไปกลับเป็นริเอโกะเพื่อนรักและสนิทกับเธอมากที่สุดเธอจึงรู้สึกเครียดแค้นและคิดว่าจะไม่มีวันที่ให้อภัยริเอโกะเลยพลางคิดไปร้องไห้ไปเพราะเธอนั้นเห็นภาพบาดตาบาดใจที่ทั้งสองคนนั้นกำลังคุยกันหนุงกันหนิงกันอยู่แต่เธอก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าเธอกับแฟนเก่าก็คงไม่มีวันที่จะกลับมาคบกันอีกแล้วก่อนจะเดินไปยังห้องสมุดในคาบเรียน ขณะที่เธอกำลังหาหนังสือทำรายงานอยู่นั้นเธอก็ได้ไปสะดุดเข้ากับหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า ตำราความรักสมหวัง พอเธอเปิดอ่านดูก็พบวิธีทำให้คนรักเก่านั้นหวนกลับมา โดยในหนังสือระบุว่าถ้าโทรไปยังหมายเลข 9999 ในเวลา 5:59 น.และขอร้องท่านผู้กลับมาแล้วท่านก็จะให้คนรักเก่านั้นกลับคืนมาสู่คุณ แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็คิดว่าเรื่องนี้นั้นเป็นอะไรที่งี่เง่าชะมัดจึงได้เดินผ่านไป ในคืนนั้นที่ห้องนอนของเธอ เธอก็ยังลืมแฟนเก่าเธอไม่ได้และเกิดความเครียดแค้นต่อริเอโกะพร้อมทั้งบ่นว่าเธอนั้นเกลียดพวกเขา แต่อยู่ดีๆเมื่อเธอได้เหลือบตาไปเห็นนาฬิกาบอกเวลา 5:45 น.ไปไปมาๆเธอก็อยากจะลองทำวิธีในตำราเมื่อตอนกลางวันขึ้นซะอย่างนั้นเพราะเธอนั้นไม่มีอะไรจะเสียแล้วจึงได้รีบวิ่งออกไปยังตู้โทรศัพท์ในทันที และรอให้ถึงเวลา 5:59 น.พอดีแล้วจึงหยอดเหรียญและกดไปยังหมายเลข 9999 และรอฟังเสียงสักครู่หนึ่ง แต่เธอก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจึงคิดว่ามันคงเป็นวิธีที่เอาไว้หลอกเด็กเท่านั้นแหละ ทันใดนั้นอยู่ดีๆเหรียญที่เธอเพิ่งหยอดก็ได้ถูกตู้กินเข้าไปซึ่งก็หมายความว่าปลายสายมีคนรับแล้วเธอจึงตกใจมากและพยายามรวบรวมความกล้าและบอกไปว่าช่วยเอาโทโมะคุงแฟนเก่าของเธอกลับมาให้เธอที พอสิ้นคำขอของเธอเธอก็รีบวิ่งกลับบ้านในทันที ในเช้าวันถัดมาในห้องเรียน ยูกะได้เห็นดอกไม้สีขาวที่วางอยู่บนโต๊ะของริเอโกะ สักพักเพื่อนคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาถามยูกะว่ายูกะนั้นรู้เรื่องหรือยังที่ริเอโกะนั้นได้ตายไปแล้วเมื่อคืนด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ยูกะตกใจมากแล้วภาพต่างๆของเมื่อคืนก็ได้แล่นเข้ามาในหัวเธอว่าเธอนั้นเป็นคนขอให้ท่านผู้กลับมาช่วยให้นำแฟนเก่าของเธอนั้นกลับมาหาเธอด้วย แต่เธอก็พยายามคิดว่ามันคงเป็นแค่เรื่องบังเอิญและมันไม่ใช่ความผิดของเธอ สักพักแฟนเก่าของเธอก็ได้เดินเข้าห้องมาและทรุดตัวลงด้านหน้าของเธอ พร้อมกับบอกว่าที่ริเอโกะนั้นตายเป็นเพราะเขาเองที่ไม่ได้ไปส่งเธอที่บ้านเพราะว่าถ้าหากเขานั้นไปส่งเรื่องเลวร้ายแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นและร้องไห้ออกมา ในขณะที่ยูกะก็พยายามปลอบว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยมันเป็นอุบัติเหตุเพราะอย่างนั้นเราจึงทำอะไรไม่ได้หรอกแฟนเก่าเธอจึงถามว่าเขาควรทำยังไงดีเพราะนอกจากริเอโกะแล้วเขาก็มีเพียงแค่เธอเท่านั้น ในคืนนั้นขณะที่ยูกะเข้านอนแต่เธอนั้นก็นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดเรื่องที่ริเอโกะเสียชีวิตแล้วเธอก็ได้แฟนเก่ากลับมางั้นก็หมายความว่าตำราความรักสมหวังนั้นทำได้จริง พร้อมกับฉุกคิดขึ้นได้ว่ายังมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่ต้องทำหลังจากได้คนรักกลับมาแล้วนั่นก็คือการขอบคุณ ซึ่งจะต้องโทรหาท่านผู้กลับมาอีกครั้งในเวลาเดียวกันในวันถัดไปเพื่อเป็นการขอบคุณท่านผู้กลับมา เพราะไม่เช่นนั้นจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น พอคิดได้ดังนั้นเธอจึงได้ลุกขึ้นตาตื่นและเหลือบไปมองนาฬิกาซึ่งยังมีเวลาอีกเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะถึงเวลา 5:59 น.อีกใจหนึ่งเธอก็คิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกแต่เธอก็คิดไปว่าถ้ามีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเธอมันก็คงไม่คุ้มกันแน่เธอจึงรีบวิ่งออกไปที่ตู้โทรศัพท์ แต่ทว่าขณะนั้นก็มีคนที่ใช้ตู้โทรศัพท์อยู่เธอนั้นรู้สึกร้อนใจเป็นอย่างมากพลางมองนาฬิกาไปด้วยปรากฏว่าอีกแค่ไม่กี่วินาทีก็จะถึงเวลาแล้ว เธอจึงพยายามเคาะตู้โทรศัพท์เพื่อที่จะขอร้องให้คนด้านในให้เธอได้โทรก่อนแค่แป๊บเดียวเพราะเธอนั้นกำลังรีบ สิ้นประโยคนั้นใบหน้าของคนที่ใช้ตู้โทรศัพท์อยู่ก็หันมา ซึ่งพอยูกะได้เห็นก็แทบช็อกเมื่อคนที่กำลังใช้โทรศัพท์อยู่ก็คือริเอโกะนั่นเองเธออ้าปากค้างและพยายามพูดออกมาอย่างตะกุกตะกักว่าเธอไม่ได้ทำให้ริเอโกะนั้นต้องตายไม่ใช่แบบนั้น และพอเธอเดินถอยหลังออกมาไม่กี่ก้าววิญญาณของริเอโกะก็ได้สลายและหายไปในทันที ขณะเดียวกันยูกะจึงได้ยกนาฬิกาขึ้นมาดูปรากฏว่าขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนซึ่งมันก็เลยเวลาที่จะขอบคุณท่านผู้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยูกะจึงทำตัวไม่ถูกเพราะรู้สึกกลัวจากสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ปิดท้ายด้วยเสียงกระดูกหักและรอยเลือดที่สาดกระเซ็นกระจายไปทั่วด้านในของตู้โทรศัพท์
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาทคนต่อไป